สวัสดีครับ พบกับ Channel devgenproject นะครับ เป็น Channel แนะนำเกี่ยวกับการเขียนเว็บไซต์เบื้องต้นนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สอนเขียนระบบ Catalog EP ที่ 26 นะครับ เป็น EP Special นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับการค้นหาสินค้านะครับ หรือฟังก์ชันการค้นหาสินค้านั่นเองนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับใครดูคลิปวิดีโอนี้แล้วถูกใจนะครับ ต้องการศึกษาเกี่ยวกับสอนเขียนระบบแคตตาล็อกนะครับผม ให้คุณ search ไปที่ YouTube นะครับ หลังจากนั้นก็จะให้ search คำว่า devgenproject นะครับผม ก็จะพบกับช่องของผมนี่นะครับ เป็นโลโก้แบบนี้แล้วก็ชื่อแบบนี้นั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นให้คุณเข้ามาในหน้าแรกนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมจะพบกับสอนเขียนระบบ Catalog 2021 นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP ที่ 24 นะครับผม ตรงนี้ใครสนใจก็ลองมาศึกษากันดูแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับ ครับผมก็พบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับการทำระบบ Catalog นะครับ ใน EP นี้เป็น EP Special ที่ 26 นั่นเองนะครับผม จะมาทำในส่วนของการค้นหาสินค้านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับผมในตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำตัว demo ของผมออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัวอย่างนั่นเอง ซึ่ง demo ของผมนะครับ ก็ทำในหน้าสินค้านั่นเองนะครับมา เรากดเข้ามาในตัวหน้าสินค้าแล้วนะครับ หลังจากนั้นนี่ ผมได้ทำเพิ่มไปเป็น Input 1 ช่องนะครับ เพื่อทำการ search ค้นหาสินค้านะครับ เช่นผมต้องการ search ค้นหาสินค้านะครับ เป็นนี่นะครับ devgenproject A นะครับ ก็ผมจะใส่แค่ตัวอักษรเดียวเข้าไปนะครับ เช่น A นะฮะ A ตัวเล็กทำการ search ครับผม สินค้าก็จะแสดงมาแค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับ สมมุติว่าผมเติมที่มันไม่มีนะครับ ก็จะขึ้นแจ้งว่าไม่พบสินค้านะครับ โอเคครับผม ทีนี้เดี๋ยววิธีการทำเราทำยังไงไปทำกันดีกว่านะครับ มาให้เราทำการเปิด localhost นะครับ หรือเว็บไซต์ที่เราทำใน 25 EP นะครับ หรือใครทำ 24 EP ก็ทำตามได้เหมือนกันนะครับ ให้เราทำการเปิดหน้าเว็บของเราก่อนนะครับผมเปิดมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่หน้าสินค้าก่อนมาดูหน้าพื้นฐานของเราก่อนนะครับ ตอนนี้หน้าปกติที่เราสอนไปหรือทำไปกันนะครับ จะไม่มีตัวค้นหาถูกไหมนะครับ ทีนี้เราจะสร้างตัวค้นหาไงนะครับ ให้เรามาเปิดโค้ดก่อน เดี๋ยวผมขอเปิดโค้ดอันนี้เป็นไฟล์แคตตาล็อกของผมนะครับ ก็เปิดโค้ดมาที่ไฟล์ product นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมา ดูที่ตรงคอนเทนเนอร์นะครับคอนเทนเนอร์ตรงนี้นะผมซูมให้อีกทีหนึ่ง คอนเทนเนอร์ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้น enter ลงมาเลยนะครับ แล้วเราก็กำกับให้มันหน่อยนะครับ ว่ามันคือ class ตัวสัดส่วน ของ product นะครับ class product นั่นเองหรือ section product นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น section search นั่นเองนะครับ เราจะเป็นแบบนี้ไปนะครับ ซึ่งผมจะใช้จาก Bootstrap 5 ทั้งหมดเลยนะครับ โดยเดี๋ยวผมขอซูมเข้าไปก่อนจะได้เห็นกันนะครับ โดยผมจะเขียนนะครับ เปิด tag นะครับ div มาก่อน class นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ด้านในเราใส่ไปก่อนนะครับ div class mx ขีด auto นะครับ ตรง class ด้านบนนะครับ ให้เราใส่คำว่า d ขีด flex เข้าไปด้วยแล้วกันนะครับ นี้นะครับ หลังจากนั้น enter ลงมาจากตัว tag div class mx ขีด auto นะครับ ให้เราสร้าง div class นะครับ แล้วก็ justify content นะครับ ขีด end นะครับ แล้วก็ปิด tag นั่นเอง ลอง test โดยการใส่ input สักตัวหนึ่งนะครับ สร้างมาเลย input type text นะครับ ลองดูซิจะได้หรือเปล่านะครับ class form control นะครับ แบบนี้นะ อาจจะใส่ placeholder นะครับ ก็คือค้นหา สินค้านะครับ ลองรันกันดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งอีกทีอ่ะ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ ช่องค้นหาสินค้าอยู่ทางด้านขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาให้คลาสมันเพิ่มกันดีกว่านะครับ ผมจะให้คลาสมันเท่ากับ ตรง tag div ที่ครอบ input นะครับ ผมจะเพิ่มไป col 3แล้วกันนะครับ col ขีด md ขีด3มาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับอ่ะก็จะมีระยะลักษณะยาวแบบนี้นะครับ นี่นะ เห็นไหม ทีนี้นะครับเราก็จะทำการใส่ padding ให้มันนิดนึง ผมจะใส่ px นะครับ px คือ padding left and right นะครับ ก็คือขยับทั้งสองอันพร้อมกันเลยนะครับ โดยจะใส่สัก3ก่อน นะครับอ่ะพอมันรู้สึกว่าพอดีไม่น่าเกลียดนะครับ เราก็จะได้ช่องของ ตัว input การ search แล้วใช่ไหมครับ แบบนี้เนาะแบบง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นผมอยากจะได้ตัวปุ่มกดนะครับ ผมก็ ขอไปหาใน Bootstrap หน่อยละกันนะครับ เราต้องใช้ควบคู่กันไปนะครับ ก็เข้ามาที่ Get Bootstrap นะครับ เลือกไปที่ Doc นะครับผม หลังจากนั้นให้เรา search ไปเลยครับว่า input group นะครับ ก็คือตัวนี้นะ นี่นะครับ เลือกไปเลย ครับผมเราก็จะได้เข้ามาในหน้านี้ให้เราเลื่อนลงไปนะครับ มันจะมีเป็นรูปแบบปุ่มกดอยู่นะครับ หรือ type button นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาหากันอ่ะนี่นะครับเป็น button add-on นะครับ ตัวนี้นะก็เราก็เลือกไปสักอันหนึ่งนะครับ ผมก็จะก๊อปไป button นะครับ เดี๋ยวนะ ช่องนี้อ่ะผมก็จะก๊อป button มานะครับ หลังจาก input ผมใส่ button ไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็นำ tag input ตรงเนี้ย input group ของมันมาด้วยนะครับ โดยการนำไปครอบนะ ครอบตรงไหนนะครับ ครอบตรง tag input นะครับ ดูดีๆนะ ผมครอบยังไงค่อยๆทำตามกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ลองรันกันดูอีกทีนะเดี๋ยวผมขอปิดตัวจำลองไปก่อน เราจะใช้ตัวจริงอย่างเดียวเราก็จะได้เป็นลักษณะนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีปุ่มกดขึ้นมาให้แล้ว ทีเนี้ยปุ่มกดแบบตัวอักษรผมอาจจะไม่ใช้นะครับ ผมก็เลยไปหาไอคอนมาอีก Bootstrap ก็มีให้ใช้นะครับ โดยการที่เรา search คำว่าไอคอนนะครับ ก็จะพบกับตัว Bootstrap Icon นะครับ ในหลายๆคลิปผมเคยแจ้งหรือแนะนำไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ให้เรามาคลิกที่ Learn more about Bootstrap Icon นะครับ ตรงนี้นะ ครับผมพอเราเข้ามาในหน้านี้นะครับ ผมก็จะหาถ้ามันมีนะครับ search นะครับประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ไอคอน search ตัวนี้มาแล้ว ทีนี้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ มา Copy ตรง html นะครับผม Copy ไปเลยนะครับ หรือคลิกก็ได้ผมคลิก Copy มานะครับนำมาใส่นะครับ แทน button ไปก่อนนะครับผมแบบนี้นะครับ ให้เรา enter ลงมานะครับ แล้วก็ใครอยากจะจัดนะครับ ก็ให้ลากมันครอบมันก่อนนะ หลังจากนั้นนะครับ จะกด Ctrl Shift Alternate Shift Ctrl Alternate Shift F ก็ได้นะครับ หรือคลิกแบบนี้ก็ได้นะครับผมมันก็จะจัดให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าใครลงตัวแพ็กเกจไว้นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับ โอเคเราก็ทำการลบอะไรที่ไม่ได้ใช้นะครับ เช่น ID ผมไม่ได้ใช้เนาะ ใช้นะครับจาก type button นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น submit แล้วกันนะครับ แบบนี้นะ โอเค ทีนี้เราลอง run กันดูดีกว่านะครับ หน้าเว็บของเรานะครับ อ่ะ เราก็จะได้ไอคอนค้นหาแบบง่ายๆประมาณนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งพอชี้ไปก็จะมีเนี่ยความ smooth นะครับ ก็คืออาจจะแบบ มี hover ให้ด้วยนะครับ อัตโนมัติเนาะของตัวมันนะครับ ทีนี้นะครับเราจะเริ่มเขียนฟังก์ชันให้มันส่งขึ้นไปละส่งค่านะครับ โดยการนะครับไม่ยากเลยครับ ให้เรา enter บน tag input group นะครับ ให้เราเปิดไปเลย tag form นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิด tag form ไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับใน tag form นะครับ ให้เราใส่ action ไปนะครับ ตรงนี้นะ action เสร็จแล้วเราต้องใส่ method ให้มันด้วยนะครับสำคัญที่สุดเลย method ตรงนี้ผมจะใช้เป็นรูปแบบ get นะครับนะเป็นแบบ get นะ ทีนี้ ก่อนจะทำระบบการส่งค่านะครับ หรือส่งพารามิเตอร์ไปเนี่ย ให้เราทำการ set name ทุกครั้งนะครับ ตรง input เนี่ยครับ ผมก็จะ set name เข้าไปด้วยนะ name อันนี้คืออะไรนะครับ ก็จะตั้งเป็น search นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองค้นหากันดูดีกว่า แบบคร่าวๆก่อนว่ามันขึ้นไปเป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนการเช็คนะครับ ว่าส่งค่าถูกหรือเปล่าเนาะก็ผมอาจจะใส่เป็น test ไป นี่นะครับ ถ้ามันมีพารามิเตอร์หลังจากตัว URL หรือ path link ของเรานะครับ ก็คือเนี่ยตัวค่า get มันจะส่งขึ้นมาบนลิงก์ของเรานั่นเองนะครับ โดยผมเซตให้ตัวแปรมันอะคือ search นะครับ แล้วก็ค่ามันคือ test นะครับ ตอนนี้เนาะก็คือส่งค่าเข้ามาเป็น test นั่นเอง ทีนี้เรามาทำขั้นตอนแรกก่อนนะครับ ในช่อง input เนี่ยให้เราสร้าง value ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำเพื่อเวลา search หาเสร็จแล้วปุ๊บ ให้คำมันกลับมาอยู่ในช่องนะครับ ในช่อง search ของเรานั่นเองนะครับ จะได้รู้ว่าเรา search คำว่าอะไรไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่นะครับ วงเล็บไปก่อนนะครับ isset นะครับ dollar sign get นะครับ ค่าของเราก็คือ search นะครับ ก็นำเข้ามานะครับ แล้วก็ใส่ question mark นะครับ แล้วก็เป็นจุดๆ2อันนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำค่า get ออกมานะ search นะครับ ถ้าเดี๋ยวผมจะอธิบาย if ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอซูมออกก่อน นี่นะครับ if ตรงนี้เราดูกัน ผมขอครอบหน่อยนะครับ isset นะครับ ก็คือค่าการเช็คของ search นะครับ ว่ามีตัวแปร search เนี้ยอยู่บนค่า get หรือเปล่านั่นเองนะครับ ถ้ามีก็จะทำการนำค่า get เนี่ย หรือว่า value ของค่า get search เนี่ยออกมานั่นเองนะครับ ส่วนถ้าไม่มีก็จะให้ value เป็นค่าว่างนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่านะครับผม refresh นะครับ เห็นไหมครับคำว่า test เนี่ยก็จะกลับมาอยู่ในช่อง input ที่เราทำการพิมพ์ค้นหานะครับ เราได้แบบนี้แล้วเราไปทำกันต่อทีนี้ เราจะมาทำในส่วนที่เป็นของ PHP แล้วนะครับ หรือ MySQL ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ ให้เราเขียนแบบ ง่ายๆไปเลยนะครับ โดยการตั้ง if นะ isset ครับ เช่นเดียวกับข้างล่างนะครับ dollar sign get นะครับ ข้างในเป็น search นะครับ นะ search นะครับ และนะครับต้องไม่เท่ากับ empty นะครับ วงเล็บนะครับ ด้านในเป็น get search นะครับ นี่นะครับ แล้วก็วงเล็บครอบด้านนอกนะ ให้เราสร้างตัวแปรมา 1 อันนะครับ ก็คือ sql นะครับ การใส่จุดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เท่ากับเนาะ แล้วก็ใส่เป็น ฟันหนู 2 อันแล้วกันนะครับ แล้วก็ ด้านหลังปิด semicolon นะครับ ด้านในให้เราใส่เป็น where เช่นเดียวกันนะ ทีนี้ where อะไรนะครับ where ของเราก็คือไปดูใน database ได้เลยนะครับ นี่นะครับ database ของผมนะครับ ผมเปิดเข้ามาใน table product เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะ where จาก title นะครับ เป็นหลักนะ ก็จะนำมาใช้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือใส่ title ไปนะครับ เท่ากับนะครับ ใส่ฟันหนูเดียวครอบไปด้วยนะครับ แล้วก็ฟันหนูคู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ด้านในก็ให้เราใส่ค่า get นะครับ search ไปด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ นะ โอเค ทีนี้ถ้าใครเขียนแบบนี้แล้วนะครับ ผมคิดว่ามันอาจจะแบบไม่มันอาจจะ search ได้ไม่ทั้งหมดนะครับ ถ้าใครเขียนวิธีนี้นะ ผมก็เลยทำวิธีเพิ่มให้นะครับ โดยการให้เรานำใช้คำว่า like นะครับ ก็คือ title like ตัวเนี้ยมันคือการ ของ SQL นะครับ คือการ search หานั่นเองนะครับ โดยการที่ว่าไม่ว่าจะเป็นคำว่า ตัวอักษรตัวเดียวนะครับ มันก็จะ search ของทุกๆ table นะครับ โดย table ไหนมี A มีตัวอักษร A ก็จะเข้าไปเรียก table นั้นออกมาด้วยนะครับ อันนี้คือเทคนิคการเขียน search นะครับผม ทีนี้นะครับด้านในนะครับ semicolon ให้เราใส่เปอร์เซ็นต์เข้าไปด้วยนะครับ นะจะได้เข้าใจกันทุกคนนะครับ จะได้อธิบายแตกต่างกันไปเนาะถ้าเท่ากับเนี่ยมันก็คือ title เนี่ยต้องเท่ากับ search มาเลยนะครับ มันถึงจะเรียก query ออกมาหรือแสดงผลออกมานั่นเองนะครับ แต่พอใช้เป็น like ปุ๊บ ไม่ว่าเราจะพิมพ์เป็นแค่ตัวอักษรเดียวนะครับ มันก็จะเรียกข้อมูลออกมา ถ้าตัวอักษรนั้นมีอยู่ในฐานข้อมูลของเรานั่นเองนะครับ โอเคครับผมทีนี้ครับ เราลองมาเล่นกันดูสักหน่อยครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอทำการเปิดหน้าเว็บนิดนึง นะครับ เราจะ refresh นะครับ นี่นะครับ มันก็ยังเกิด error อยู่นะ เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน นะครับ เดี๋ยวนะ วิธีการดูนะครับ ถ้าเกิด error แบบนี้เนาะผมแนะนำไปด้วยเลย ให้เราทำการ echo นะครับ ก่อนจะ query นะครับ สังเกตดีๆนะ ผมจะเขียน echo ก่อน mysqli query นะครับ วิธีการเช็คนะสำหรับใครไปปรับแต่งฟังก์ชันต่างๆนะครับ ให้เรา echo ออกมาเช็คนะทุกครั้งนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนเราอ่ะจะเขียนตัว sql ผิดนะครับ เป็นซะส่วนใหญ่นะ นี่นะครับ อย่างเงี้ยเราก็ลองมาดูกันว่ามันผิดตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ลองมาไล่ดูก่อนเนาะ เนี่ยนะครับ มันสาเหตุที่มันผิดเพราะอะไรอ่ะ มาสังเกตกันนะครับ ผมให้ดู มันมีเกิดการ left join ถูกไหมครับ ซึ่งในการ left join เนี่ยอ่ะอันข้างบนเนี่ย ผมก็จะนำชื่อ table เนี่ยมาใส่จุดหรือนำหน้าของตัวแปรที่เราจะนำไปใช้นั่นเองนะครับ หรือ field ของเรานั่นเอง ทีนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้ให้เราปิดไปได้เลยอ่ะเราดูแล้วว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เราก็ทำการเขียนได้เลยครับ เช่นตัวเนี้ย tb นะครับ ผมก็จะใส่ tb product ไปด้วยนะครับ แบบนี้นะ ใส่จุดนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกัน tb product ก็มาเช็คกับ title ด้วยนะครับ โดยเราดูจากข้อมูลหรือชื่อที่เราจะเรียกออกมาใช้หรือทำการ where นั่นเองนะครับ ตรงนี้ไม่เข้าใจยังไงทักมาถามได้นะครับผม อ่ะทีนี้เราลอง run เล่นกันดูเป็นยังไงบ้าง อ่ะมันก็จะได้ลักษณะนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ search หาไม่เจอหรอกนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ถ้าผม search คำว่า A ไปนะครับ ลอง search A ไปดูนะครับ เห็นไหมสินค้าของเราที่เจอนะครับ title ซึ่งจะมี A อยู่ด้านในนะครับ ก็จะออกมานั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราลบออกไป enter มันก็จะเอาออกมาทั้งหมดเลยนะครับผม เพราะมันเป็นค่าว่างเนาะ ตอนนี้ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ สมมุติว่าผมจะ search หาเป็นภาษาไทยทดสอบมาลองดูกันผมจะใส่แค่ทศนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะพบชื่อ product ที่เป็นคำว่าทศแล้วก็มีสอบอยู่ข้างหลังนะครับ โดยที่มันค้นหาจากแค่ทอทหารดอเด็กนั่นเองนะครับ ที่ติดกันเนาะทีนี้นะครับเราได้แบบนี้มาแล้วเราก็มาจัดฟอร์มมันหน่อยนะครับ ซึ่งฟังก์ชันหรือการ search ของเราก็สมบูรณ์แบบแล้วนะ ทีนี้เหลือการแค่จัดฟอร์มนะ โดยการที่เราเลื่อนลงมาตรงในส่วนของ query product นะครับ ผมจะทำการเพิ่มไปฟังก์ชันหนึ่ง php แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราเขียน if ไปเลยนะครับ โดย if ตัวนี้ให้เราใส่ไป mysqli underscore num นะครับ row นะครับ underscore row นะ s วงเล็บนะครับ ด้านในใส่เป็น query นะครับ underscore product นั่นเอง ใส่จุดๆนะครับ แท็บตัว for each เข้ามานิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดว่ามันอยู่ขอบเขตไหนนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็จะปิด tag ด้วย end if นะครับ แบบนี้นะ ทีนี้นะครับให้เราเพิ่ม else ไปด้วยนะครับ โดยการเดี๋ยวผมจะ copy ตัวนี้มานะครับ แปะหลังจาก end for each เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ แล้วเราก็นำ else ไปใส่นะครับ ใส่จุดแบบนี้เผื่อใครไม่เห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับเราใส่ได้แล้ว ผมก็จะทำการเซตแบบง่ายๆนะครับ โดยการที่ผมจะ copy ตั้งแต่ ตัว div col 12 จนถึง card นะครับ copy มาเลย นะครับ แล้วก็ปิด tag div สัก 2 ครั้งนะครับ แบบนี้นะ โอเค ทีนี้ผมจะใส่เป็น h3 แล้วกันนะครับ ว่าไม่พบสินค้านะครับ เดี๋ยวเราลอง run กันดูนะครับ ถ้าเรา search แบบไม่พบสินค้าจะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นไม่พบสินค้านะครับ แต่ทีนี้มันยังอยู่ทางซ้ายนะครับ หรือมีขนาดประมาณคอ4นั่นเองนะครับ สังเกตได้เลย มันจะเท่ากับตัว Product ของเรานะครับ เพราะเราทำการ Copy div ของ Product มาเนาะ ทีนี้นะครับ ถ้าเราจะไม่เอาเราก็ลบ col lg 4ออกไปได้เลยครับ นี่นะครับ ชึบ มันก็จะได้ลักษณะเต็ม หรือว่าคอ12 หรือเต็มหน้าจอนั่นเองนะครับ ในสัดส่วนของมันนั่นเอง ทีนี้เห็นไหมครับ ตรงในส่วนประเภทเนี่ยมันมีการติดกันนะ แบบนี้เราก็จัดต่อได้ ก็ไปดูที่ขอบเขตประเภทนะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูนะครับ ทีนี้ให้เราเติมไปเลยว่า mb-4 นะครับ ตรงนี้ผมลองแล้ว นะครับ ผมก็ลองใส่ไปดูนะครับ ก็จะมีระยะห่างเกิดขึ้นให้เรานะครับ ลองมากดเสื้อผ้านะครับ แต่ผมอยากจะ search เพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน มีใส่อะไรเข้าไปโดนมันหรือเปล่านี่ นี่นะครับ ผมจะทำการ search A นะครับ ทีนี้มันจะไม่ได้ search ร่วมกับตัวประเภทสินค้านะครับ ผมจะบอกตรงนี้ก่อนนะ เราไม่ได้เขียนในส่วนตรงนั้นนะครับ ผมทำให้มันแยกไปแล้วกันนะครับ ตรงนี้ สำหรับใครจะไปเขียนเพิ่มประเภท พร้อมกับประเภทสินค้านะครับ ลองไปปรับแต่งกันดูแล้วกันนะครับ จะเกิดจากการเขียนใช้ if ได้หมดเลยนะครับ ผมตรงนี้ นะครับ ผมจะลอง test เป็น B นะครับ ก็จะเรียกสินค้า B ออกมานั่นเองนะครับสำหรับ ฟังก์ชันค้นหาเรานะครับ ก็ เสร็จสมบูรณ์แบบพื้นฐานแล้วนะครับผม ก็สำหรับในคลิปวิดีโอสอนระบบ สอนเขียนระบบ Catalog EP ที่ 26 นะครับ เป็น special เนาะก็จะเป็นเบื้องต้นเพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครที่สนใจศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับด้านนี้ยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือว่าทักมาสอบถามเดี๋ยวผมจะทำอาจจะสนใจแล้วทำออกมาเป็นคอนเทนต์นะครับ ถ้ามันน่าทำนะ โอเคครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีเบื้องต้นเพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครอยากไปปรับต่อยังไงลองไปศึกษากันดูละกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครถูกใจยังไง ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยละกันนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆละกันนะครับ ไว้เจอกัน EP ต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นแนะนำด้านเขียนระบบอะไรต่อไป เดี๋ยวเรารอชมกันละกันนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ